ธีการกรอกโค้ดนะ เริ่มต้นมาปุ๊บคุณเพิ่งสร้าง ไอ ดี มากรอกโค้ดยังไงพี่โค้ดเชิญเพื่อนกรอกยังไงไออีเวนต์เชิญเพื่อนเนี่ยกรอกยังไงฮะกด เอฟ สาม ขึ้นมาครับ เสร็จแล้วมาที่ regular event regular event ทีนี้ไออีเวนต์เชิญเพื่อนเนี่ยมันจะมีโค้ดตรงนี้ใช่ไหมเราเอาโค้ดมาจากเพื่อนเอามากรอกตรงนี้ฮะ accept invitation อ่ามาที่ accept invitation นะฮะเสร็จแล้วเราก็กดอ่ามาที่ตรงนี้ฮะอ่าตรงโค้ดเนาะกด redeem code ใช่ไหมกด buy buy เข้าฮะกดตรงนี้ก่อนฮะกด buy ตรงนี้เห็นไหม F buy invitation code ตรงนี้นะเสร็จแล้วก็เอาโค้ดไปใส่อ่ะเดี๋ยวผมส่งโค้ดให้นะคุณอุ้ยกับคุณบอสโอเคป่ะ
ครับผม
อ่ะกด F buy invitation code ทีนี้เราก็กรอกโค้ดลงไปนะฮะอ่ะของผมเป็น วาย คิว หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าแปดห้าโค้ดของผมเนี่ยมันเป็นโค้ดที่ได้ปืนพกระเบิดสไนบูไอแล้วก็ชุดต่างๆอืมนี่แอดเนโกะเห็นไหมจะขึ้นชื่อเลยว่าเอ้ยโค้ดนี้เป็นโค้ดของแอดเนโกะนะกดใช้เลยปุ๊บทีนี้เราก็จะได้ปืนพกระเบิดมาแล้วกดเคลมของอ่าทีนี้เราก็ได้ปืนพกระเบิดมาแล้วอืมเรียบร้อยผมได้พกระเบิดมาแล้วนะครับมาครู่นะแป๊บหนึ่งอ่ะทีนี้เราก็ได้พกระเบิดมาแล้วถูกไหมอ่ะดูซิเราได้ของมายังไงบ้างครับบูปินได้เป็นบูปินมาหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่บูปินเนาะ
ใส่ใส่
ปืนอ่ะ เนี่ยใส่ให้เลยอ่ะฮะเริ่มต้นมาใส่ให้เลยครับพกระเบิดได้มากระบอกเดียวเองเหรอ
ใส่ เอาโค้ดเอาโค้ดตรงไหนอ่ะ
กรอกโค้ดเหรอกด เอฟ สาม ครับ เอฟ สาม แล้วก็ regular event แล้วก็ accept invitation
ไม่ ตรง ครับผมไม่หมายถึงว่าเราจะใส่โค้ดยังไงนะ
ใส่โค้ดเหรอก็กดตรงตรงนี้ฮะมันจะมี binding code อยู่กด binding code มาได้เลยอืมแค่นี้เราก็ได้ปืนพกระเบิดมาเล่นแล้วกระบอกหนึ่งฮะอ่าปืนปืนปืนพกระเบิดผมสี่ดาวด้วยอุ้ยคือแบบถ้าเกิดใครมีปืนหกดาวคือได้มาครบหกดาวเลยนี่หว่าใช่ป่ะสมมติว่าผมมีปืนพกระเบิดหกดาวผมก็ได้พกระเบิดหกดาวเลยนี่นะใครบอกว่าดาวไม่มานี่เนี่ยดาวมาเต็มเลยเห็นไหมดูดาวกี่ดาวสี่ดาวเว้ยเออผมฟังน้องเขามาเว้ยที่พกระเบิดของผมอ่ะมันได้ไม่ถึงหกเว้ยอ่าผมงงเลยเฮ้ยได้ไม่ถึงหกยังไงวะมันก็ถึงนี่หว่าไม่ถึงยังไงผมได้ได้
ก็ตอนนี้ผม
พี่พี่พี่ส่งโค้ดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ถึงหกดาวเลย อ่าอ่าพกระเบิดนะได้ไปพกระเบิดก่อนเลยนะ
ครับผม
อ่าโค้ชใช่ป่ะอ่า
นี่กดอะไรไม่รู้เข้าไปที่ไหนเราไม่รู้เนี่ย